สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ วันนี้พาชมเป็นเครื่องปั่นไฟอ่าสำหรับสายแห่นะครับสายแห่สายแห่มินินะครับรถแห่เล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซินสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้สตาร์ทสองระบบนี่เลยนะครับ แบบ ดึงใช้กำลังนะครับแบบดึงก็ได้นะครับ แล้วก็กุญแจนะครับบิดกุญแจสตาร์ทเอาก็ได้เหมือนกัน นี่เลยนะครับ ยี่ห้อจูปิเตอร์นะครับ รุ่น เจ พี Gen เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้เป็นเครื่อง หกพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นเครื่อง หกพันห้าร้อย วัตต์ ได หกจุดห้า กิโลนะครับได หกจุดห้า กิโลวัตต์นะครับเครื่องยนต์หนึ่งสูบเบนซินนะครับเครื่องยนต์ สิบห้าแรงนะครับ สิบห้าแรงสภาพสวยๆนะครับใช้น้ำมันเบนซิน ไฟออกก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับไฟกำลังดีเลย มีล้อนะครับมีล้อแล้วก็เลื่อนได้ง่าย นี่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เราก็เอาแขนตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ยกนะครับ แล้วก็เขียนไปได้เลย นะครับนี่แบบนี้นะครับ อันนี้คือไดนะครับไดปั่นไฟ นะท่อไอเสีย สภาพเครื่องโดยรอบนะครับสวยเลย สภาพสวยๆนะครับนี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ตามนี้เลยนะครับสภาพเครื่องสวยๆไม่มีสนิมเลยนะครับมีรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานเครื่องนี้ ราคานะครับ สุดคุ้มนะครับถูกๆไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทรับเองที่ร้านนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ได หกจุดห้า นะครับตัวนี้ หกจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รับเองที่ร้านนะครับ หรือว่าถ้าให้จัดส่งก็ค่าส่งออกเองนะครับค่าส่งไปเก็บปลายทางนะครับแต่ว่า ค่าเครื่องต้องโอนอย่างเดียวนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง เจ็ด แปด ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย สนใจติดต่อทักทายกันเข้ามาได้นะครับโอเคทีนี้จะพามา สตาร์ทให้ชมนะครับ วันนี้ผมจะสตาร์ทแบบกุญแจนะครับแบบดึงไม่ไหวนะครับ <laughs> อ่ะแล้วก็ เลื่อนโช้คนะครับมาฝั่งนี้ปุ๊บ อย่าลืมเปิดน้ำมันนะครับนี่เขาจะมีรูปบอก ถ้าเปิดก็อยู่ท่านี้นะครับ อ่าถ้านอนแบบนี้ก็คือปิดปิดก็คือแบบนี้นะครับอันนี้ปิดน้ำมัน เวลาเราไม่ได้ใช้งานนานๆแล้วก็ปิดน้ำมันไว้นะครับ อ่ะเราจะใช้แล้วก็เปิดน้ำมันแบบนี้ นี่ตามนี้เลย แล้วก็บิดสวิตช์ไปหนึ่งล็อก นะครับนี่เขาจะเขียนว่า on บิดไปอีกจะเขียนว่า start นะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะครับ แล้วก็เลื่อนโช้คกลับมา เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันในเครื่องจะน้อยๆนะครับน้ำมันในเครื่องน้อย ไฟอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับ สองร้อยสามสิบ อันนี้คือน้ำมันในเครื่องมีนิดเดียวนะครับนี่นะครับ เข็มไม่ขึ้นมา อ่า อันนี้คืออาการของเครื่องน้ำมันน้อยนะครับน้ำมันจะหมด นะครับ โอเคนะครับ โอ้ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับสวยๆใช้งานปกติเลยตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวจะมารีวิวใหม่นะครับจะซื้อน้ำมันมาใส่ นะครับอ่าถ้าน้ำมันเยอะ เครื่องเขาก็จะนิ่งนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องเบนซินก็ถ้าน้ำมันเขาน้อยเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งสัญญาณบอกเรานะครับ นี่นะครับไม่เห็นนี่นะครับแดงๆนู้นอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม นู่นนะครับอยู่ข้างในนะครับเกียร์น้ำมันนะครับแดงๆนะครับ น้ำมันไม่ได้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าน้ำมันมีน้อยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง เจ็ด แปด ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้จากลากันไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ